อ่ะชนแก้วชนแก้ววันหยุดอ่ะพักผ่อนกินกับ
ชนแก้วชนแก้ว อ่า ผิดหวยผิดหวยด้วย
เป็นหวยนะนี่นะอาหารส้มตำอาหารบ้านๆ
อันนี้ เนื่องในโอกาสอะไรอะคะไม่ถูกหวยเหรอคะ
ใช่ครับไม่ถูกหวยเลย
อย่าไปซีเรียสนะคะงวดหน้ายังมีเสมอนี่อะไรบ้างอะคะเนี่ยเมนูอะไร
นี่เลย นี่เลยส้มตำเลย
ส้มตำครับตำถั่วตำถั่ว
ส้มตำเด็ดๆถั่วกรอบ
ตำเองหรือเปล่าคะ
ตำเองครับตำเอง
ๆทำเองครับเนี่ย
น่าจะอร่อยมากเลยค่ะ อ้าว
อ่า
หน้าตาบ่งบอกถึงความแซ่บ
เผ็ดครับ
อ่า นี่
โอ้โห
อืม
อร่อยนะ
แซ่บ
น้ำพริกรสเด็ดมากนะ
โอ้โห คนทำน่าจะภูมิใจนะคะกินแบบอร่อยมากจริง
นี่เลย เนี่ยของเด็ดเลยนะไก่
ไก่อะไรคะเนี่ย
อบน้ำผึ้ง
สูตรอยู่ตรงไหนคะสูตรเด็ดอยู่ตรงไหนคะ
นะ ไม่รู้กันลืม
คิดว่าน่าจะหมักไว้1
นี่เลย
เดือนนะคะ
นี่นะฮะอบน้ำผึ้งมันให้มันเข้าในเนื้อไก่โอ้โหตูดไก่ด้วย
โอ้โห แซ่บ
เป็นไงครับ
เหนียว
เหนียวครับใช่
เนาะอร่อยมากเลยอย่างนี้เลยน้ำจิ้มรสเด็ดมากเลย เผ็ด
โอเค